นี่ คุมนี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วเจ็ดก็น้อยๆเจ็ด นี่ของหัวงามอีกแล้วคุณ พี่น้อง ใส่ได้เลยหัวนี่
อืมลงแค่นี้เนาะ
คุณ มื้อนี้ก็มานั่น
ดี
ขุดมันแซงคือเก่าล่ะพี่น้อง วันหยุดเนาะ พากันมาขุดมันแซง
หัวใหม่หัวเก่าหัวจัง
หัวเก่าหรือเปล่า
ก็ เห็นหัวมันอยู่เลย
นั่นเด้ หัวเห็นแล้วพี่น้อง
ถ้าอีกอันนึงมีสี่อีกนึง
เห็นอยู่ปะ
สับโทรศัพท์เรื่องนี้ด้วย
โอ้โอ้
เบิ่งงามอยู่ดอก
โอ้หัวงามอยู่พี่น้อง
เบิ่งอันเบิ่งหัวนี่กันนะ มันลงหรือไป บ่ทันได้ลงอยู่
หัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
แต่ว่าหัวงามงาม
ได้สองหัวละอุ๊ย สามหัวพี่น้อง
โอ้ยมันลงสุดส่ำนี้ตัวนี้ แม่นบ่ มันจั่งใดวะ
ใช่ไหม
โอ้ไปต่ออยู่ติ
พออีกแล้วพี่น้อง
พุ่นสองอันก็ทางพุ่นโอ้นี่หลายอันอยู่
เว้ย
<laughs> มันมันเร็วคักจังเนี่ยเอาออกไปแน่ดึงเอาแน่
หน่วยพ่อนติบตีนี่
บ่มันมีหลายอันอยู่ นี่เห็นบ่นั่นโอ้ นี่ก็ติบตีกันเอา โอ้แต่ว่าโอเคอยู่นะแต่ว่ายายขายวางสีเด้อล่ะแซ่บ
นี่หัวเก่าตัวนี้
อุ้ยแต่ว่าหัวเฒ่าแล้ว
หัวเก่าพี่น้อง
เบิ่งอีกสองเส้นไปทางนั้น
หัวเก่าบ่เอาดอกอัน
เอาคือว่าจั่งซั้น
มันแมง
ขุดยากกะดักกะด้อ เหลือจักเส้นกันเด้อ ไล่กันเด้อ
ถ้าน้ำบ่ท่วมมันก็สิหัวใหญ่อยู่นะน้ำท่วมก่อน น้ำท่วมก่อน
อันนี้ลงไก่ข้างเนาะ โอ
โอ้้
โอ
โอ้นี่หัวงามเลยพี่น้องอันนี้
้ ลงไปตัวนี้
ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง หายากครับมื้อนี้ มันแซง มีแต่อันนั้นหม้องเขาเจ้าไปกล เขาเจ้าซาวก่อน เจ้าของมา มารุ่นเขาเจ้า พอไป
ครับ ใส่สมอง เดี๋ยวเอาแล้วเอาหนึ่งโอ้ย
โอ้ย
เคลียร์ เคลียร์อันนี้ว่าสิพอแล้วว่าซั่น เพิ่นไปสะกิด
อืมพี่น้อง
เพิ่นไปสะกิดถึกแหม พอแล้วพะนะไปสะกิดถึก
พุ่น
หัวงามกระโดดไปสะกิดถึก นะ
อืม
นางติงลงมาไหม นี่คือจังอีนางนี่ติงลงมานี่ มันเป็นเถาหัวเถา พูนะงามคืออย่างนี้เด้
มีแต่หัวใหญ่อยู่พี่น้อง
นี่อยู่บ่ เห็นพ่อแวบๆอยู่นี่
สิอยู่เลิกแท้
นี่เด้หัวมัน
อืม โอ้ยบ่ใหญ่
พ่อซ้ำๆกัน แต่ว่าหัวงามเนี่ยหัวซ้ำนี่แล้วพอดี
อืมบ่ใหญ่ บ่ใหญ่แต่ว่าคืองามแท้พุ่นน่ะ พี่น้องเนี่ย นี่หัวส่ำนี้ล่ะแซ่บคักนี่ มันเหนียว
ปาด ไปลงใส่อีกบ่เนาะ นิดหน่อยนี่แหละ
พี่น้อง โน้ หน่อย
ผสมก็ไหลมาเลยเนี่ย โอ้ บ่ใหญ่บ่ใหญ่
ใหญ่บ่
อืม
อ๋อ ติ่งน้อยๆแล้วบ่
อ๋อ
ท่อนิ้วก้อยน่ะพี่น้อง
โอ้ มันเป็นหัวกระนั่นบ่หรือจั่งใด
เนี่ย
อ๋อ
น้อยๆหนึ่ง
คือเลิก
คืออยู่เลิกแท้
เออ แล้วก็ลองตัวขันหัวใหญ่ ดีขึ้นหรอ อู้
ใหญ่อยู่บ่
โอ้ ใหญ่อีหยังอยู่
พอติดติ่งนี่ติ
แต่ว่าก็พอดีเด้อล่ะ พอดียายไข่มักเลยนะ
หือ แต่ก็งามอยู่ดอกพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะแซ่บ หัวมันปลานี่บ่ยาวเนาะ เป็นป้อมๆแป้มๆ ขึ้นไปเทิงพู้น
เด้ <laughs>
โว้
อุ้ยสวยสวยอยากเห็นเว้ยมันมาแต่ไสวะ
อู
อ๋อขั้วต่อเหรอแล้วสิได้ไล่ไปถือ
ม่วนมิ่งกิ่งเลยพี่น้อง พู้น
อุ้ยคืองามแท้งามเดะนั่น
หุย หุย หัวมันม่วนเลย
งามอยู่เดะนั่นลงแต่ว่าลงใส่เขี้ยเลยเหรอลงใส่เหง้าไม้เลย
นั่นอู้ยนั่นพี่น้อง
มันลงใส่เหง้าไม้
เหลือง เหลืองเป็นแล่นมันยังว่าหั่น
พู้นมันลงใส่เหง้ามันได้สิเอาได้บ่
แต่ว่าหัวบ่ใหญ่
อืมลงใส่เหง้าไม้พู้นเสียง
อุ๊ย
โอ้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ม่วนมีกิ่งนี่แหละพี่น้อง พู้น
โอ้มันรู้ดีเนาะเป็นตาลงหม้องใดมันก็หยอดลงเลยอืมคือหัวดีแท้วะ
ลงแล้วพี่น้อง พู้น เป็นตาหัวใหญ่แท้
มันกันนะเคลียร์มันกันเป็นยังไงอยู่ล่ะติ
อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
ตับสุดเลย
มันมีต่อหรือเปล่า
อือเดี๋ยวดู
มันมีต่อพี่น้อง
อืมเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
พู้น อู้ย หัวนี่หัวงามอีหลีนี่
พอมันไปจั่งใดอ๋อ
พ้ออีกแล้วพี่น้องหัวตะออตะแอมีแต่หัวตาหักตาหักบัดนี้
ไปทางใดเนาะอืมห้อยหัวเก่าอีก
หัวเก่าหรือเปล่า
มันลงมันก็ลงใส่ห้อยหัวเก่าเขาเนาะ
อุ๊ย พี่น้อง เหลืองอำเมิมเห็นอยู่บ่นี่เหลืองเหลือง
ปลายังออกไปอยู่
ยังออกบ่ได้ยังโอ้นี่ของหัวงามอีกแล้วคุณพี่น้องใส่ได้เลยหัวนี่
อืมใช่เนาะ
คุณว้าว
ที่แม่คือบ่มาทางพี่มาพี่ไหม
ย่านถูกเสียม
อ้าว อุ๊ย
อุ๊ย ทันได้ได้อยู่เด้อ ว้าว อู้
งามอยู่อิหยัง อืมมันบ่ได้เป็นอิหยัง
โอ้ หัวแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่ นี่ มันเดะนี่ มันหนึบๆเลย นี่ คุมนี่ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้ว เจ็ดก็อันน้อยๆ เจ็ด เห็นอีกหัวแล้วพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ
แต่ว่าเลิกปะ
มื้อนี้ทันได้เห็นแบบเป็นแบบจุ่มๆจั่งซี้อยู่เนาะ หลายหลายแบบ
มันลงจั่งซั้นมันต้องลงนำเหงา
อืม
เอาใหญ่อยู่ตั่วล่ะ พู้น โอ้
ว้าว โอ้ ตัวบ่ค่อยอ้วนเนาะ
อุ๊ย เอาบ่ได้เลย บ่ขยับเลย เด้
ว้าว ว้าวว้าว
โอ้ย
พี่น้อง โอ้
โอ๊ยแต่ว่าเมื่อย พอก่อนเด้อ
อุ้งมือหนึ่งเลยพู้น
พอก่อนเด้อขะน้อยใหญ่พี่น้องเอ้ย
พู้น
โดยขะน้อยโดย
ปานเล่นเรือนน้อยเอาโลดพี่น้องบัดนี้ เอ้า
บ่มันอยู่เดินๆสิมันสิมีหัวอยู่เหรอ
มีล่ะเนาะ
อืมบ่เห็นเป็นมีเลย มันอยู่เดินแหละมันบ่ลงหัวได้
บ่
ก็เบิ่งติล่ะมันบ่ลงติล่ะมันบ่ลงเลย
กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องนี่ ได้หมวกน้อยหนึ่ง มือดำจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ มีแต่หัวงามๆเลย อันเสียดายหัวงามๆนี่บ่ได้ถ่ายพี่น้อง มันรก มันรกแรงถ่ายบ่ได้ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ได้พอได้กินอยู่ครับ จั่งใดพ้อกันคลิปหน้าครับ